ที สวัสดีครับรอๆกันเร็ว
สวัสดีครับรอกัน
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับปากกับลุงกัน
สวัสดีครับ
ครับรอกัน
ครับผมสวัสดีครับรอๆก้มพร้อม
ครับผ
ครับ
ครับเห็ดมือรอๆก่อน
ม
ไปนี่
ยังสวรรค์
เดี๋ยวจะเฝ้าเห็ดมือรอๆ
สวรรค์ทะเลเยอะ
ไปบ่ได้ไปดำเนินรายการบ่ได้สมมติสวัสดีครับรอๆก้มพร้อม
สวัสดีครับก่อน ก้มด้วยก้มด้วยเอาดีๆเอาดีๆก้มด้วย
ไปแล้วดำเนินรายการต่อบ่ได้แล้วนี่สวัสดีครับรอๆเอาไหมเอาไหมอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าลีลาเดี๋ยว
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับรอๆ
สวัสดีครับ
โอเค
สวัสดีค่ะ
เห็ดไหมเอาที่เห็ดไหมแม่
วิ่ง พ่อวิ่ง
ยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นทำความเคารพ ทะเลจันทบุรีตรงหน้าอนุญาตครับผลนา นี่มียังจะบอก
สบายดี
พอพาเบิงทีเนี่ยพอซื้อทีอะไรเห็นมาเนี่ยทมดินไว้พร้อมเนี่ย
ใช่
พ่อไม่ได้ซื้อ
ทีติดทะเลนะครับพูนา
ขึ้นน่ะ จะน้อย
ว่าพ่อซื้อ
จะน้อยพี่น้องมาเสืออีหลีเลย
<laughs> สวัสดีครับเคยเล่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
พ่อไม่ได้ซื้อปะกู
สวัสดีครับผมไหม
ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองแห่งทุเรียนนะครับ แล้วก็มีทะเลด้วยนั่นก็คือจันทบุรี เห็นปะ ทำความเคารพ
วัทยา
ทะเล จันทบุรีตรงหน้า
วัทยา
ระยะฮัด ยกอก อึบ
เป็ก
โอ้สั่นหัวแม่สั่นหัวแม่ <laughs> พาน้องที่เอาน้องเอาที่มาพักผ่อนมา ชมทะเลนะครับตอนนี้ขาใหญ่ตื่นเต้นขนาดเลยเห็นทะเล แตกต่างจากน้ำกระดิ่งปะ
แตกต่าง
นี่คืนมาสีจัด
ใหญ่มากแล้วมาขายเอาเด้อนี่เด้อพอซื้อไปให้แล้วเด้อ
เอาไปคืนน้ำทะเลใจ
หาเงินมาสั่งเอาเด้อรีสอร์ทนะเข้าใจปะ
เห็นบ่ไปไกลเด้อ
เฮ็ดรีสอร์ทให้คนมาเที่ยวหลายๆนี่พอซื้อไว้นี่เห็นมอนทีประมาณเกือบไร่หนึ่งเลยนี่พอซื้อนี่
ไกลเด้อ
อันนี้
ครับครับ
ตรงนี้
พี่น้องมันเสืออีหลีเนี่ย
ตรงนี้ พ่อไม่ได้ซื้อ
เฮ้อพ่อซื้อแล้วเนาะพ่อน่ะ ถมดินไว้พ่อมพ่อน่ะพ่อเฮ็ดไว้อย่างดีเลยมาสั่งรีสอร์ทเอาเด้อพ่อน่ะเดินมากว้างเลย
แม่นบ่
เออ
หืม
จักล้านแล้วเนี่ย <laughs> ซื้ออะ ไปครับตอนนี้เราอยู่ที่จันทบุรีนะครับตอนนี้กำลังสิหาหม่องพัก เช็คอินเข้าที่พักก่อนเพิ่งเดินทางมาหอดเมื่อคืนนี่ ประมาณสัก เที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับเดินทางมาหอด ขาใหญ่ก็ตื่นเต้นที่เอาก็ตื่นเต้นมีตัววูห้อมเห็นตัววูว่าบาทนี่ ทำความเคารพ
โอ
ตรงห้น้าวันยาฮัด ยกอกอึบงนหนาโอ้โห
เห็นเป็นแล้วนี่
มีตัววูห้อมคนมันทองตัววูครับเครื่องบิน เห็นนั่นบ่ เห็นนั่นบ่ตัววู
งูมันบินเนี่ยเนาะ
โอ
มันสิบิน้ข้ามทะเลก่อน
จากสกลนครเดินทางมา นี่คือภาคตะวันออกของประเทศไทยนะครับพาพี่น้องทางสปป.ลาวมาชมบรรยากาศ
ฮะ
เนี่ย
พี่น้องไทย
นี่ไง
ทางไทยเขาเพิ่นก็สิฮู้จักอยู่นะครับว่าจันทบุรีนี่เป็นเมืองทุเรียน
คนเหนียวอันนี้
นะครับ หาดเจ้าหลาวอ่าวคุ้งกระเบนหาดคุ้งวิมาน เดินทางจากสกลนครมานะครับ700กว่ากิโลมาภาคตะวันออกของประเทศไทยพาพี่น้องทางสปป.ลาวมาชมบรรยากาศ นี่คือเมืองแห่งทุเรียนนะครับแน่ไปทางใดก็จะมีแต่ต้นทุเรียนเพิ่นปลูก ทุเรียนโอ้ดก จันทบุรีก็ติดทางกัมพูชา หรือพี่น้องทางสปป.ลาวทางกัมพูเจีย แคมโบเดียนะครับกัมพูชาเฮา ใกล้ๆกันเลยมีภูเขากันข้ามไปก็เป็นชายแดน
ปะปะ ปะ
ตอนนี้เราหาหมองเช็คอินซะก่อน
เอลที่อยู่ไส
เอ๊ะ
อยู่ทะเล
พักซะก่อน
ทะเล เอลที่อยู่ไส
เอ เอ็นเอเวน
โอ้ประเทศไทยมีอย่าง
เห็นซีเว่นนี่สะอ่อนคัก
เซเว่น
อุ้ยพ่อวัด
คอนตากาก็มีเซเว่นนะ
อันนั้นสวยจัง
ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งสะพานเด้อ เห็นบ่ มันจะมีสะพานถ้าเบิ่งเด้อ นี่ ว่ามองจอดรถแล้วเห็นบ่ ถ้าพอพาจอดชมวิวเด้อ นี่ไงตอนนี้เรามาถึงแล้ว โอ้
แรงยังเล่นได้เนาะ
ลื มขี่เล่นขวาเลย ลืมว่าเราอยู่ประเทศไทย นี่ไงนี่ไงห้องน้ำก็มี
เฮ็ดหยัง
เอว
เหี่ยว
เหี่ยว
เพิ่นเหี่ยวบ่
ของน้ำมีอย่าง
ฮะ
ของน้ำมาดิ ประเทศไทยมีอะไรครับ ตื่นเต้นเยอะใช้ทะเลบนทะเลข้างหลังมันเป็นทะเลหมดเลยเห็นปะ เห็นปะ ทะเลได้ขนาด
พ่อคือว่าชื่ออะไรเทพ
แตกต่างว่าจากน้ำกระดิ่งปะโอ้ขาใหญ่กำลัง ระบบกำลังเออเลยอยู่ครับตอนนี้
เฮ็ดหยังหรอ
กำลังประมวลผลอยู่
เวลาเฮ็ดหยัง
CPU กำลังประมวลผลอยู่
เอว
ขี้พูด
<laughs> ไป
ว่าขี้พูดเหี่ยวแล้วบัดนี้ ขี้พูดบ่ เฮ็ดหยัง เออเห็นแม่มันเอาที่เสียนหยังเว้ามาเบิ่งเนาะ
โอ้บ่เห็นปากกับลุงเมื่อล่ะบ่เห็นปากกับลุงเมื่อล่ะ
เวลาเฮ็ดหยัง
CPU เออเลย CPU ประมวลผล
มันสิเฮ็ดอะไรก่อนดีวะ
รู้แล้วรู้แล้ว เห็นอย่างแพงยูกัน แพงยู
ตัด อืม ตัด
โอ้ขนาดนะ
เออ
ไป ลง เราอยู่ที่ไหนกันตอนนี้วัดแขมหนูปากน้ำ สะพานปากน้ำแขมหนู ผมก็บ่รู้คือกันว่า คือหม่องใด เป็นครั้งแรกนะครับของพวกเรา ทะเลมิตรไปทาง ชลบุรีเนาะ ชลบุรีประจวบภูเก็ตไปทางนั้นไปอยู่ครับจันทบุรีเนี่ยเป็นครั้งแรก เมื่อนี้พา นางเอกจากสป.ลาวนะครับ มาเที่ยวทะเลจันทบุรีภาคตะวันออกของประเทศไทย
ใส่รองเท้าด้วยลูก
ป่ะ ค้าขายไง TLLT ครั้งแรก แล้วกับพ่อกับครั้งแรกกันมาจัด
พ่อข้างสองมัน
ครั้งแรกพ่อมาซื้อที่ไปให้หลาย
บอสเซีย
<laughs> พ่อถมที่ไปให้พ่อใหญ่มากละสั่งรีสอร์ทเด้อโอ้ลม แห้งปะ
เย็นสบายเยอะ
หมวกกระบอก
ที่ตื่นเต้นปะ ที่เห็นทะเลปะ
ใส่ทะเล
ทะเลอยู่ไหนนั่นบ่โอ้โหใหญ่บ่ทะเลน่ะใหญ่ก็น้ำกระดิ่งบ่ ฮอดแล้วครับทะเลจันทบุรี โอ้พ่อน่ะ นี่ไง นี่ไงลมแรงเลยโอ้ลมแห้งเลย
พ่อมันว่าได้เป็น
มันชิมืนลูกมันชิมืนมันชิมืน นี่ไงโบลงเด้อมันเหนียวเด้อน้ำทะเลมันเข้มเดี๋ยวค่อยไปบ่องพักเดี๋ยวค่อยไปเล่นน้ำเธอเดียวเด้อ เดี๋ยวไปเล่นทะเลเธอเดียว อันนี้เพิ่น อยู่ใน Google Map ว่าวัด สะพานนี่เลยครับ จุดชมวิวปากน้ำ แขมหนู
เดี๋ยวเงียบนะเพื่อน
เอ้ยลมแห้งเลย
เดี๋ยว
ทะเลจันทบุรีฮอดแล้วครับ
นี่เรา
อายายตื่นเต้นปะ อายายเห็นทะเลปะ
ทะเล
โอ
พ่อ้
พระเอกเขาเห็นทะเล
กลางคืนมาหามือ
หามึกบ่พอบ่ได้เบ็ดมานำมา เอาเบ็ดมานำบ่ขี้เอาเบ็ดมานำบ่
ใส่ที่มีเบ็ดปะ
มีเบ็ดชิดเบ็ดบ่ โอ้ยโอ้ยเปียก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  พอบ่ได้เอามานำพอบ่ได้เอามานำหาเบ็ดละชิดเบ็ดแล้วบ่นี่
สวย
ใส่ทะเลอยู่ใส่ซี่
โอ้ดีนะในทะเลนะ
ซี่ซี่ทะเลอยู่ใส่ใส่ทะเลอยู่ใส่
แทมแทมแทม
นั่นว่าโอ้ทำความเคารพทะเลจันทบุรีตรงหน้าทยาฮัดผวนนา
นี่อะไร
ทั้งนี้ตัวเพิ่นเอาทั้งขวาพี่ตัว
พ่อ
โอ้บ่ลงได้ขี้แอนนั่นเด้อ
อันนั้นมาจะใส่นะสีเหลือง
นะ
อันนั้นมาจะใส่สีเหลือง พี่บัง เนาะ
เบิ่งนกอ่ะนกอ่ะนกอินทรีเห็นปะ พุ่นพุ่นแม่นกปะ เห็นนกเห็นตัวไหน เห็นตัวไหนเห็นนกอ่ะ
ยิง
เออ โอ้โห
เลี้ยงได้ไหมเลี้ยงได้ไหม
ครับ ครับ โอ้บ่ได้พกปืนมานำบ่
เอ๊ะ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 
บ่ได้พกปืนมานำ ไปเดี๋ยวเข้าที่พักครับหาบองพักกันครับไป
ไป
แวะชมบรรยากาศ กันสักหน่อย จุดชมวิวสะพานแขมหนู
โอ้โห
จันทบุรี นี่ครับจุดชมวิวปากน้ำแขมหนู ไปเอาขึ้นสะพานข้ามไปทางพูน มองไหนมีถนนไงขี่ไปก่อนนะครับตอนนี้ <laughs> ที่พักเต็มนะครับเต็มส่วนหลายก็เต็มเพราะว่ามันต้องจริงๆมาเที่ยวแบบนี้ต้องจองที่พักก่อนแต่ว่า เข้าแบบบ่ได้จองนะครับเอามาเลย โอ้สะพานข้ามทะเลเห็นบ่นี่มันข้ามน้ำกระดิ่งบ่ เฮ้ย คือข้ามน้ำโขงวะ
ข้ามน้ำโขงบ่
ข้ามน้ำโขงไปเมืองลาววะนี่
ไปประเทศลาวได้นี่ที
11 บ่ลูก
โอ้11
โอ้คนน่ะ ครับ
ลุงทองใส่ลุงทอง
ลุงทองบ่
มีป้าจากซีละลุงทอง
มีปลาลุงทองวะ ทองคืนผู้วะ ตอนนี้เขาต้องขี่หาที่พัก เพราะว่าเบิงโทแต่ละหม่องเนี่ยเต็มเต็มเต็มนะครับ พอไปที่13หมดปาโท แสดงว่ามีคณะทัวร์มา จาก ทั่วประเทศมันท่องเที่ยวจันทร์หลายนะครับนักท่องเที่ยวคึกคัก
นะทุเรียนพร้อมมาแล้วนะ
ทุเรียนพร้อมมาหากินทุเรียนเบิงเด้อลิงมันสิลงมาเด้อมีบ่ มีไดโนเสาร์บ่มีช้างยางบ่ถ้าเบิงเด้อ โอ้ ฝั่งซ้ายเราเป็นทะเล ไปหาที่พักกันครับมาดิ นี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่สวนลูกชาติหาด แหลมเสด็จ โอ้ลมแห้งช่วงนี้ ทะเลแปรปรวนเพราะว่ามันเป็นช่วง มรสุม โอ้ไข่ไงมาอย่างนี้ ครับ นกบ่
โอ้
โอ้ศาสตร์มานอนเว้นเนาะ มาได้ โอ้เห็นมีมึกช็อตพร้อม มึกช็อตมึกช็อต ลองไว้ละ
ลอง
ฮะ
ลอง
โอ้ยเด็กกินไม่ได้เด็กนะ กินไม่ได้เด็ก ไปเบิ่งทะเลไปเบิ่งนกไปเบิ่งนกเดี๋ยวพ่อไปเบิ่งหมึกช็อตกัน พ่อไปเบิ่งหมึกช็อตกัน หมึกช็อตหมึกช็อตนี่ วันชัยหมึกช็อต หมึกช็อตขายตัวเท่าไหร่พี่
89พี่
โอ้ เดี๋ยวเราหาที่นั่งกันเราลองก่อน
นั่งเลยนะพี่
อ่ะขายใหญ่เบิ่งปลาหมึกเด้อ
น้องนั่งเลย
กินอะไรอ่ะ
พี่สแกนได้ไหม สแกนได้นะครับ เอามาลองครับเอาก่อนก็ได้ครับ เราจะมาลองหมึกช็อตกัน ตามหาหมึกช็อตตั้งแต่ทริปไปยังก็ ท
ไป สะอำบ่
ริปไปชะอำนะครับตอนนั้นโบแมนนามึกนะครับหามึกบ่ได้
ที เที่ยว เที่ยว
เราจะมาลองหมึกช็อต กับนางเอกจะลอง ไงวะ ให้ลองสองโต
อันไหนพอลอง
มันเป็นปลาหมึกดิบลูกเด็กกินไม่ได้ โอ้
ไอ้ที่มันคือตัวอะไรนี่
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ จุ๊บเลย
ครับ
เอ๊ะ
แม่อยากเห็น
นี่กี่ตัวดี2 ตัว 170 บาทเลยครับ
เดี๋ยวเพิ่นเอามาให้ มา เดี๋ยวเรามาลอง
ครับ
หมึกช็อตนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ไอ
หาดแหลมเสด็จครับ
หาดแหลมเสด็จจังหวัดจันทบุรีมาเจอหมึกช็อต แล้วลองก่อนลองหมึกช็อตจุ๊บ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 ที่
ที
บังลาบังเนอะ นี่ถ้าเบิ่งเนอะเอาพี่ลองเลยครับ
มา
โอ้ผู้ช่วย นี่ จุบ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 เลย
อยาก
สองตัวแล้วพี่นะ
ครับ โ
อยากกินอ่ะ
อ้ยกินก็ได้ลูกเด็กน้อยอ่ะ
เก่งจังครับ เออ
กินหน่อยเดียว
เห็นเปล่า
ถอยแล้วเร็วลูกมันจะกระเด็นใส่ตา
นี่เขาเรียกว่าหมึกอะไรพี่
หมึกกล้วยครับ
หมึกกล้วยเนาะ อันนี้ลูกมันเหรอครับ
ครับเนี่ยไซส์ช็อตพี่จะไม่
รอกันรอ
อ๋อ
เหนียวไซส์นี้ครับถ้าใหญ่จะเหนียวครับ
อ๋อใหญ่จะเหนียวนี่
ใหญ่นิดนึง
หมึกออกละ
ตัวที่ใหญ่นิดนึง
มา
อ่ะ
สีดำอ่ะ
เอาลองกันเดี๋ยวจะให้นางเอกลอง หมึกช็อต แหลมเสด็จ จังหวัดจันทบุรี
จับมือ
จะกิน
เทียไม่เอาลูกไม่เอาละ
อะไรใช่ไหมไม่กัดใช่ไหมครับ
กัดก็ได้พี่ทั้งตัวก็ได้ครับ
ตัวเลยเนาะ หรือว่ากระดกเลย
ได้พี่
เอา
จับดีๆระวังลื่นหน่อยนะมันจะลื่น เริ่มเอาเลยครับ
โอ้โหขาใหญ่กองเชียร์
ว่ามันตกใจ
น้ำจิ้มผมอร่อยนะครับ
ซดน้ำจิ้ม
ไม่มันเป็นสีดำแล้วมันตกใจ
ที่เอาไม่เอามาหรอกไม่เอามา
ว้าว
โอ้ จิบมันจับ เอานางเอก นะไปเลยให้นางเอกซิม
มันตกใจ
ของเชียร์เขาลูกๆ อุ้ย
ทั้งตัวตักน้ำจิ้มซดตามจิ้มตามเลยพี่
ที่กินมาได้ที่ไหนยังไม่สุกเดี๋ยวเราพาไปหาตัวสุกให้ เดี๋ยว
ต้องกินตัวที่สองแล้ว
เป็นอะไรรสชาติ
หวาน
เพราะน้ำจิ้มเพิ่นน้ำจิ้มเข้มข้นมันก็เลยให้ดับความข้าวเนาะ
น้ำจิ้มแซ่บๆครับ ไม่มีคาวเลยใช่ไหมพี่
หวานครับหวานหวานหวาน หวานน้ำจิ้มรสเด็ดเลย ขายไงอยากชิมครับชิมไม่ได้เด็กๆชิมไม่ได้เดี๋ยวนะจ่ายตังค์กันจ่ายตังค์กัน เอาอีกบ่อยากลองอีกบ่
แซ่บ ไหมครับ
นางเอกติดใจครับเอาจัดให้นางเอกหน่อย
ครับ
ไอ้ตัว
ตัวละสองตัวพี่
ไปแอนคุยมันวิ่งเร็วอ่ะ
มาดูตัวอะไร
เดี๋ยวค่อยๆตักเองค่อยๆ
นางเอกเขาติดใจนะครับน้องปิน
ทานได้เลยพี่
ติดใจปินมาอีละ
น้ำจิ้มผมอร่อยครับ รีวิวง้อยลุงหน่อย
ถือไว้ให้แม่ถือไว้ให้แม่
แต่ยัง
ถ้ามันตกใจมันก็เลยไป
อ๋อตกใจแล้ววะตกใจแล้วพ่นมึกวะ มานางเอกเขา
ไม่ต้องตัวเดียว
น้องปินเขาติดใจนะครับ ขายง่ายเขากินก็ เดี๋ยวก็เอาตาให้ตาเอาใส่ถุงให้ลูก แหลมเสด็จครับ พานางเอก มา เที่ยวจันทบุรีโอ้โห กินตัวนึงแล้วติดใจว่าสันนางเอก ปลาหมึกสดๆริมทะเล ขึ้นมาจากทะเลเลยคุณนะทะเลกัน
มาจากทะเลเลยครับ
นี่ครับ วันชัยหมึกช็อต
พี่ขึ้นไปถ่ายในถังได้ถ้าหมึกอยู่ในถังครับ
อ๋อ ไหนครับ ไหนโอ้นี่ปลาหมึกครับ โอ้ผู้ช่วยเรา
ครับ
ยอดเลยวันนี้ขายกี่ตัวแล้ว
ได้สี่ตัวแล้วครับ ตัวแล้วครับ
<laughs>
สวยอ่ะ
โอ้
น่ารัก
ปลาหมึกกล้วยนะครับ นี่ส่วนขาใหญ่ของเรากินอันนี้ กินเงาะถือไว้ถือไว้ดีๆโอ้ขาใหญ่มาเที่ยวทะเลได้กินเงาะ เงาะจันทบุรี
พ่อ แล้วซิมเข้าไปแล้วอ่ะ
ไปเบิ่งทะเลไหมไปเบิ่งทะเลไหมปะเนี่ย ไปได้ละ
แซ่บ
จัดหมึกช็อตไป
แล้วติดใจอ่ะพ่อ
ดกดก
อร่อยดี
ไปลงไป
ไป
เบิ่งทะเลกันโอ้คือสูงได้
ลงได้คือเขา
เดี๋ยวที่จะโดดนะที่ให้แม่อุ้ม อึ๊บ อึ๊บโอ
พ่อทำไงบัน้ไดอ่ะบันได
บ้า โอ้โหคนน่ะคนน่ะคนน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิลมชิลมชิลมเดี๋ยว ขาใหญ่เขาตื่นเต้นแล้วครับเห็นน้ำทะเล ครั้งที่สองตั้งเกิดมา
เฮ้ยพ่อมันเป็นดินทราย
ว่า
มันเป็นดิน
นางเอกน้อยไปรอบนั้นบ่ได้ไปน้ำนะครับทะเล ตอนนี้เราอยู่ ทะเลจันทบุรี แหลมหาดแหลมเสด็จนะครับ
พ่อมันคือดินทรายเต็มเลย
แหลมเสด็จจังหวัดจันทบุรีเป็นดินทรายตลก ตอนนี้ล่มแห้งนะครับ คลื่นแห้งเลยตอนนี้
นั่นแหละกัน
นะเด้เพิ่นเล่นน้ำมาเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามา
โอ้นมันเล่นน้ำ ลมแห้งครับ
โอ้เขาเล่นน้ำ โอ้เขาเล่นน้ำกันเลย
ไปแล้วขายไง ครับ ครับโอ้โห
โอ้เขาเล่นน้ำ
โอ้เล่นน้ำบ่ บอแลนบอแลนบอแลน ขายไงเขาตื่นเต้นเป็นพิเศษ เห็นก็จะเล่นน้ำจะไปเล่นน้ำแล้วครับอันนี้
เย้
สุดยอดพี่น้องเลยผมขอลาออก
เย้เย้
ย่อม
มันหมดแล้
โตแสบโตปวน
ว
สุดยอดอยู่นี่รู้มัด
มันหมดแล้ว
มืดต้องยามใดก็กินอยู่
แสบกับแสบ
มันหมดแล้ว
มืดแล้วล่ะกินอยู่ยามใดก็มันก็มืด
แห้งเว้าเป็นเว้าว่าเศร้าบาดนี่ นั่งกับบ่นั่งแต่พอย่างเป็นกับย่างบ่เศร้า บ่อยู่ซื่ออยู่ซื่อแต่ยามนอนบาดนี่ ผู้ใดคิดดื้อยกมือขึ้น ทำความบ่ได้ยกมือละทำความเคารพบ่ได้ตะเบะทา
พัทยา
ทะเลจันทบุรีตรงหน้าระวังปัญญา ฮัด ยกขึ้น ยกอกอึบ ยกอกอึบเฮ็ดอันนี้ยกอกนี่เบิ่งพ่อยกอกอึบยกอกอึบสั่นหัวพ่อยกอกอึบ
นี่
อึบสั่นหัว <laughs> โอ้บ่แม่นสั่นนั่นน่ะสั่นรอๆไหม ตอนนี้เราอยู่ที่พักนะครับ
บ่อย
โอ้ที่พักกับแพงเอาการเยอะเนาะพี่น้อง
คืนละแสนอยู่ประเทศลาว
คืนละ 1,500 บาท แต่ว่าบรรยากาศกะ มันติดทะเลแล้ว คืนละแสนอยู่ประเทศลาวห้องนี้
ห้องใหญ่
ห้องใหญ่อยู่ดิอันนี้
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นธรรมดามันอยู่ในเมืองท่องเที่ยว
ก็ มานอนมันเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับนะไป
ทึกสุดแล้วได้ 1,500นี่
ครับครับ
เออใส่เกิบนี่เออเอารองเท้ามาให้ใส่เกิบ
ไป จะเกิดจะเกิด จะเกิดจะเกิดจะเกิด ไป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 ครับไปแล้ว ของพ่อของพ่อนี่ของพ่อของพ่อของพ่อพ่อที่ใช่พ่อที่พาไปเด้อทำความเคารพ อย่าฮัด ยกอกอึ๊บ
ชิไปใส่
เฮ้ย
ไปประเทศลาว
สมัยพ่อเป็นทหารนั้นบ่มีดิ ตอนพ่อเป็นทหารพ่อบ่มียกอกอึ๊บดิ
แต่พ่อ
ครับ
มันหิวเอาได้ของไผของมันรับผิดชอบเอาได้
เราจะไปใส่นี่
ไปเฮ็ดเจ้า
โอ้ยแสบแสบเพจเล่า
ไปประเทศลาว
เพจเล่าเถอะเบิ่งเด้อเพจเล่ามีนำกระดิ่งบ่ เราจะไปประเทศลาวบ่
มันเฮ็ดจะเฮ็ด
เอาถือเอาถือเอาดีๆอะนะ
มันสิแตกบ่ได้กินโอ้ย
สิบ่ได้กินเลย แสบแสบแสบขนาดครับ
ยอม
โอ้แสบตัวดิตัวปวดขนาด
มาเบิ่งดูนี่
มาเบิ่งดูนี่แถมแท้เพิ่นนอนหลับในรถมาครับเพิ่นยังบ่รู้ว่าอยู่ไสตอนนี้
รู้แต่ว่าสิไปประเทศลาว
แถมแท ม
อันนี้ยอดอันนี้เลยวันนี้
แถมแถม โอ้โหเบิ่งดูประเทศลาวอยู่บ่
แล้วเด็กมันว่านี่
แม่นประเทศลาวบ่เบิ่งดู
ทะเล
โอ้โหมันเป็นทะเลนั่นบ่แม่นประเทศลาว ประเทศลาวอะไรจะมีทะเลบาดนี่
ว่าเพิ่นสิย่างฮอดที่ล่ะ
โอ้แม่ใหญ่กับบุญน่ะแม่ใหญ่หัวแม่ใหญ่โอ้สวัสดีครับมาจากไหนครับแม่นี่
ไกล บุรีรัมย์
บุรีรัมย์เนาะครับเนาะโอ้ สกลนครครับแม่ครับ
โอ้ไกลกว่ากัน
ครับไกลกว่าอยู่ครับบุรีรัมย์ก็ยังว่าติดนี่อยู่เนาะพ่อเนาะ
เก็บเครื่องหนึงเจ้ามาสองข่อยเครื่องเดียว
ครับ ครับ ครับของผม700กว่าโลครับครับของพ่อมาประมาณ400ป่ะ
ในเล่าเครื่องเดียวนี่แหละเครื่อง
ครับพูดอ่ะไปแล้วไปแล้ว
ลงเลยนาย
เฮ้ยเที่ยวเที่ยวเที่ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 มันจะเปื้อนมันจะเปื้อนกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
ที่ไปนั่ง
วันน่าดีใจหลาย ขายไงเฮา โอ้โห ยี่ใส่นี่พุ่นอ่ะถือขวดนม
เย็นเย็นอันนี้ที่มันนั่ง
เพราะว่าให้รับผิดชอบถือเอาของใครของมัน พุ่นอ่ะ โอ้ผมเห็นทะเบียนอุดรธานีเห็นพี่น้องทั้งอีสานเหนือ มาทำกันมาพัก
เดี๋ยวที่บางแม่ปินอยู่น่ะเอียงอยู่หู
อันนี้คือ เอียงก็ มาพักอย่างให้เริ่มละ
บ้านพักชมทะเลวะ
ชมทะเลเนาะ
บ้านชุมทะเล
ชมทะเลรีสอร์ทชมทะเลมีแนวอุปกรณ์ให้ปิ้งย่างเขาเนาะครับ ติดทะเลเลย
เย็นเย็นเย็น
นี่คือทะเลจันทบุรีทางพี่ก็เป็นทะเล
เอาน้ำมันขึ้นหอดทีวะ
น้ำลงตัวนี้ครับ โอ้น้ำลง ขาใหญ่กับที่แอลกัน เอาพาเด็กๆมา ปลดปล่อย นะครับมาเพิ่นเปิดประสบการณ์ใหม่ให้เพิ่น ได้เห็นตะน้ำกระดิ่งโอ้จับดีๆลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่จับดีๆเด้อพ่อมาจับเด้ออู้เอาเบิ้งกันนะเอาเบิ้งกันนะโอ้โห ทำความเคารพ ทะเลจันทบุรี น้องหน้าระวัง อย่าหัด อย่าหัดที่ไหนอย่าหัด บ่กล้าปล่อยมือสิตกครับ ไปพาไปนี่ปะพาไปกินข้าวกันปะ ไปแรงๆกันพอจะพาไปเล่นน้ำทะเลเด้อ โอ้โหตื่นเต้นนะ มันเป็นยังไงมันคือหยัง
จะ
มันคือน้ำกระดิ่งปะมันคือทรายอยู่น้ำกระดิ่งเขาปะ ฮะ
อย่า
โอ้มันคือทรายน้ำกระดิ่งปะ
เย้เย้
แถมแถมแถมพุ่นน่ะแถมแถมแถมเพิ่นวาดโอ้ ขาใหญ่อะ พุ่นน่ะพลังเรือไหล แบตรุ่นนี้ บ่มีขายแบตบ่เบิด แบตเบิด คือตอนรับอย่างเดียว ครับผม
นี่
คอยพอนั่งน้ำบ่ นั่งนี่ นั่งนี่บ่โอ้โหมาแม่แม่มานั่งแม่ ลูกชายมานั่งมานั่งเร็ว เร็วเร็ว โอ้ทะเลแห่ง
แนะนำ
น้ำลดนะครับช่วงนี้ก็น้ำขึ้นน้ำลง เดี๋ยวผมโอ้โหอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเปื้อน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 
แนะนำ
นั่งนั่งนั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่นี่ โอ้มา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 นั่งมานั่งพ่อจะพา รถไฟจะไปแล้วนะโอ้ตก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  ตกตกมาเด้อมาเด้อมาเด้อ โอ้โหบางดูนั่งได้จากคนนี่ต้น โอ้ ลมอยากเหนียวเหนียวจังน้อยนะอยู่ทะเลบ่คือน้ำกระดิ่งเนาะ
นั่งแล้วนั่งแล้ว
เบิ่งแล้วไส้คือน้ำกระดิ่งบ่ลูก เห็นบ่
บอก
ไส้คือน้ำกระดิ่งบ่โอ้โห มาแล้วเด้อสิไปแล้วเด้อ
ไปปุ้นปุ้นเลยนะนี่
ปูนปูนแล้วเด้อนี่
ปูนปูนละเด้อ
หนึ่งสองสามปูนป
เอาคางกันเด้อู
น หนึ่งสองสามปูนปูน โอ
กระชักชีกระชัก
้ ขาใหญ่มาหอดทะเลแล้วครับ
เอาคางขึ้น
อาที่แอลพาขาใหญ่มาหอดทะเลแล้วครับทะเลจันทบุรีไปเลย เดี๋ยวแสบนั่งได้พอ2 วินาทีเดี๋ยวที่มาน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 ี่
สี่ห้าเพิ่นไว้เฮ็ดได้เห็นนะหัน
โอ้มันไก่อยู่มันไก่อยู่โอ้4 5 6 7มันไก่น้ำทะเลมันอยู่ไก่อยู่เดี๋ยวให้มันมาใกล้ๆก่อน
นับกันหนึ่งสองสามกัน
เดี๋ยว มันแดดฮ้อนอยู่มันแดดฮ้อนอยู่มันมีเรือเออเอาลงมานั่งนี่ป่ะเนี่ยนั่งสมาธิไอ้พ่อเบิ่งก่อนนับ1 ฮอด 10กันเด้อนั่งสมาธิกัน อ่ะ
เห็นอะไรมือนะ
นั่งสมาธิกัน
ดุนดุน
ก่อนเราจะทำอะไรต้องนั่งสมาธิ
นั่งสมาธิ
นั่งสมาธิ เอาหลับตา
หนึ่ง
1 2
สอง
3
สาม สี
4
่
5 6เอาให้อย่าเฝ้ามือตายฮอด 10ก่อน หลับตาไว้หลับตาไว้1
รับตาไว้
2
บัด
3นั่นบ่มีสมาธิเราเห็นบ่บ่มีสมาธิ เอานับ1 2 3 ให้ฮอด
สาม
10หลับตาไว้ นิ่ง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 เฮ็ดสมาธิกัน เอาหนึ่งหนึ่งไหม1
หนึ่ง
2
สอง
3
สาม
4สมาธิบ่ได้แล้วครับนิ่งมาแล้ว เริ่มบ่มีสมาธิแล้วโอ้เพิ่นเห็นปะการัง
เฮ้ยมา ปะการังเหรอ
ปะการังตัวลูก มา ไป
ปะการัง
เพิ่มพลังกันไปจะมาเล่นเนาะมื้อแลงบ่พาเล่นเนาะ เนาะขับแพงเนาะไป let's go let's go
พี่
let's go
ปะการัง
let's go เออมื้อแลงยังเด่นมันฮ้อนอยู่ฮ้อนอยู่ฮ้อนอยู่ไป
เติมพลัง กัน
let's go เติมพลังกัน ไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
นี่มาเอาเด็กน้อยแล้วดิ ดูรถเสีย มาเร็ว
โอ้แห้งครับ น้ำทะเลลดไม่ใช่แห้งนะครับน้ำทะเลลดเดี๋ยวมื้อแรงไงจะขึ้น ไปกินข้าวกินข้าวกินข้าว กินข้าวกินข้าวอ้ำอ้ำอ้ำ ดีมันมีโต๊ะ <laughs> มีน้องปิ้งย่าง จักน้อยครับจักน้อยครับมันจ้ะ หลังแรกกันครับ เห็นไหมยายถามมาอะไรคืออาบน้ำ ครับผมสวัสดีครับก็แม่ครับรอๆกัน
สวัสดีครับก่อน
ครับ สวัสดีครับคุณยายรอๆกันลูกเห็นไหมเห็นไหมเออคุณยายนะไหมครับครับคุณยายก็รอๆกันครับโอ้
นักเลงเลยสิ
เออ
นักเลงเลยมาลูก ไป
ไปขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อนโอ้ครับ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 ไปไปไป เออเดี๋ยวยังมาเรียนยังมาเรียนมือแรงกันมันแดด เศร้าหอนกันไป <laughs> ตื่นเต้นไป หาแล้วกินเขากันครับเดี๋ยวค่อย พาเด็กๆเล่นน้ำกันตอนเย็น โอ้อีดำเข้ามาไกลตัวนี้ ขามมาประเทศลาว มอดเมืองจันทร์ ไปสลักกุญแจรถเด้ ไปขึ้นรถ
เอาไปล้างไหม